นะครับผมนั่นใช้แต่ตอนนี้เรามาอยู่ห้างซีคอนนี่ มหกรรมประกวดพระเครื่องพระบูชาเหรียญ เข้าทางเรา เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชม กุมารทองน่าสนใจ นี่หลวงพ่อโตหลวงพ่อโต ร้านตรงนี้เนี่ย ร้านนั้นกุมารทองเด็ด เด็ด เดี๋ยวเข้าไปสอบถามราคาสักหน่อย ในช่องนี้เห็นไหมกุมารทอง เด็ด ชมงานเผื่อใครต้องการ อยากมาเช่าวัตถุมงคลแบบเรา ตรงนี้เป็นสร้อยนะมีสร้อยหิน เห็นไหมเขาก็จะมีพระเครื่องพระบูชาให้เราบูชา มีเผื่อใครอยากมาชมได้ แต่ไม่รู้หมดวันไหนเดี๋ยวไปดู นะครับผมนั่นใช้แต่ตอนนี้เรามาอยู่ห้างซีคอนนี่ มหกรรมประกวดพระเครื่องพระบูชาเหรียญ เข้าทางเรา เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมงานเผื่อใครต้องการ อยากมาเช่าวัตถุมงคลแบบเรา ตอนนี้เป็นสร้อยนะมีสร้อยหิน เห็นไหมเขาก็จะมีพระเครื่องพระบูชาให้เราบูชา มีเผื่อใครอยากมาชมได้ แต่ไม่รู้หมดวันไหนเดี๋ยวไปดู มีถึงวันพรุ่งนี้โอ้ยกุมารทอง น่าสนใจ ใครสนใจมาได้เลย14 ถึง 16ก็พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว ใครสนใจเนี่ยเซอร์พระได้ใครมีพระก็มา เซอร์เห็นไหม นี่มีดหมอมีดหมอ มีดหมอร้านนี้สวย พอเรากล้องมาเลยเราก็มาส่องเขา นี่อะไรกุมารทองเก่า กุมารทองเก่า ส่วนมากเป็นวัตถุมงคลพระเครื่อง แล้วก็อันนี้เป็นชูชกชูชกน่าสนใจ นี่ชูชกสวย นี่นะฮะใครชอบวัตถุมงคลพระคงพระเครื่อง ก็จัดมาได้ กุมารทองน่าสนใจ นี่หลวงพ่อโตหลวงพ่อโต ออกใบได้เลย เมื่อกี้เห็นกุมารทองเก่าน่าสนใจ เห็นไหม คนที่ชอบเซียนพระก็จะมาส่องพระ เซอร์เวย์สอบถามราคาแล้ว 100 บาท แต่เราต้องเดินวนก่อนนะ เพราะว่า เราเป็นคนชอบวัตถุมงคลนะก็อาจจะต้องดูหลายๆรอบ เฮ้ยนางควักนางควัก นี่นางควักนางควักอ๋อ เจอมีดหมอเก่าอีกแล้วฮะ มาแล้วต้องเสียตังค์ นะ เดี๋ยวเราก็เดินชมไปเรื่อยเพราะว่า เมื่อกี้เห็นร้านหนึ่งกุมารทองสวย เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ สวยทุกองค์ จ้า โอ้น่าสนใจทั้งนั้นเลย ถ้าหยุดร้านไหนแสดงว่า ช้อปปิ้งร้านนั้น โอ้ยมีขวดเหล้าเก่าขวดเหล้าเก่า เนี่ยแหละ เจอกุมารทองวัดดัง โอ้
เมื่อวานยังดีกลับถึงบ้านตอนจะลงรถว่า
เจอมีดหมอเก่าอีกแล้วฮะ มาแล้วต้องเสียตังค์ นะ เดี๋ยวเราก็เดินชมไปเรื่อยเพราะว่า เมื่อกี้เห็นร้านหนึ่งกุมารทองสวย เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ สวยทุกองค์ เจอกุมารทองวัดดัง โอ้
เมื่อวานยังดีกลับถึงบ้านตอนจะลงรถว่า
มาส่องกันได้ เดินมาสักครู่หนึ่งนะฮะ เราเห็นกุมารทองร้านนั้นน่าสนใจ กุมารทองร้านนั้นน่าสนใจ กุมารทองร้านนั้นแล้วก็มี ตรงนู้นน่าสนใจ เป็นองค์กุมารทองต้องไปถามราคาก่อน กล่องใส่ผงใส่พระเนี่ย เลี่ยมกงเลี่ยมกรอบก็มาได้ เลี่ยมกรอบพระวัตถุมงคล แว่นส่องพระเขาเรียกว่าร้านตรงนี้นี่ ร้านนั้นร้านนั้นกุมารทองเด็ด เด็ด เดี๋ยวเข้าไปสอบถามราคาซะหน่อย นี่ช่องนี้เห็นไหมกุมารทอง เด็ด นางขวัก นางขวักเมื่อกี้เห็นนางขวักเก่าเห็นไหม เห็นไหมนางขวักคือร้านนี้ นี่วัตถุมงคลเรามีกล้องมาเราก็จะส่อง นางขวักสวย มาเดินวนแล้ว รอบที่สอง เจอแม่นางกวักเก่าเจอกุมารทองเก่า เอาแล้ว เนี่ยถ้าเราเช่าไปเราก็อาจจะไปหาแบบ ลองดูร้านใครชอบพระเครื่องพระบูชามาได้เลย มะกุมารทองร้านนี้สวย สวยทุกองค์ ไปจอดด้วยเด็ดทุกร้านนี่ร้านนี้ก็เด็ด เด็ด แต่ที่เด็ดน่าจะเป็นกุมารทองร้านตรงนั้น พระ ไปตั้งบนหิ้งพระได้ อ้าวเจอมีดเก่าฮะ มีดมาจากสงขลา 2,500 ไป
รายการส่งพระนะครับมารายการส่งพระนะครับเพื่อ
ต่อราคา 2,500 นะ
ต่อ สมัครงานสำหรับพระแท้
เขาเป็นงานแบบประกวดพระเครื่องพระบูชา
ก็อย่าลืม ในโครงการอยู่ที่นี่แล้วนะครับ
เผื่อใครต้องการแบบเฮ้ย กล่องจำหน่ายบัตรจำหน่ายบัตรคือเราซื้อบัตรไปแล้วเราก็ เอาพระเครื่องเราส่งไปประกวดไงพอเราประกวดแล้วเขาก็จะออกบัตรให้เรา
ก็เสร็จไป1วันแล้วนะครับก็เหลือวันเสาร์วันอาทิตย์พรุ่งนี้ก็ส่งพระเข้าประกวดสำหรับ การส่งพระเข้าประกวดนะครับท่านอยากจะทราบรายการนั้นนะครับก็มารับใบโบชัวนะครับ
ให้เราออกบัตรคือบางคนอาจจะออกบัตรคืออะไรคือเรามีพระเนี่ยว่าเราก็ไปให้เซียนเขาดูพอเซียนเขาดูว่าแท้ไม่แท้ถ้าดูว่าเขาแท้เนี่ยเขาจะออกบัตรให้เรา ตอนนี้เรารู้สึกเราจะโดนมีดหมอ มาจากสุราษฎร์ธานี แล้วก็กุมารทองตรงนี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะตอนนี้อยู่หน้าโรงเกลือเดี๋ยวขอเวลา กดตรงกดตังตัดสินใจสักนิดหนึ่ง ฝากด้วยนะไปแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้พอกัน